ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Summoner on Cruise เราจะมีการเลือกผู้โชคดีนะคะ ขึ้นมาโชว์แมท
ทุบไปเรื่อยๆนะพร้อมบัฟดาบด้วยอืมแล้วอืมอืม
โอ้ย
<laughs> รัวๆครับรัวๆอืมเคาะเข้าไปเคาะเข้าไป
อื้อ โอ้โห
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
น่าจะยากแล้วนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
ถึงก็ปลุกแพนด้าขึ้นมาเลยนะครับ
ให้ตายเถอะต้องจบด้วยตัวนี้เท่านั้น
มันต้องมันต้องใช้ลีลาหน่อย
เกมนี้นะคะเป็น quiz game ที่เราจะทดสอบความรู้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสุ่มตัวเลขนะคะ ในใบบิงโก
Thank you for attending uh, tonight for the uh, Summoners War on Cruise. So I'm going to draw so the rest of our premium gift for you.